เมื่อวานนี้นะครับ ผมดูข่าวนะครับ ที่ไอ้ลูกที่ล็อกคอพ่อเห็นไหม ถ้าเป็นต่างประเทศไอ้นี่หัวกระจาย มึงมีพลสไนเปอร์ไว้ทำเหี้ยอะไร ไอ้พวกติดยา มึงจะเก็บมันไว้ทำไม มึงจะเอามันไปบำบัดทำส้นตีนอะไร มึงต้องคำนึงถึงคนที่บริสุทธิ์ยุติธรรม วิธีการบำบัดคนติดยาที่ดีที่สุดคือส่งมันไปเกิดใหม่ นี่คือความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่รัฐ ผมดูจากภาพข่าวมันล็อกคอพ่อมันอยู่ในหัวมันเหน่งขนาดนี้นะ ถ้ามึงมีสไนเปอร์นะ โป้งเดียวจบ นี่ไงเพราะความดัดจริตของประเทศส้นตีนนี่ แถมวันนี้ยังให้พกได้ 5 เม็ดอีก ก็ยิ่งชิบหายไปกันใหญ่ คุณเห็นไหมว่ามีข่าว 2-3 วันนี้มีข่าวคนคลั่งยากี่คนละ เป็นประเทศอื่นก็เป่ากระบาลมันไปแล้ว